รีบขอบคุณคุณชูเร็ว เขาช่วยชีวิตลูกไว้ คุณชูครับ ผมกับน้องชายต้องขอขอบพระคุณอย่างสุดซึ้งที่ช่วยชีวิตเรา
อะไรนะ น้องชายงั้นเหรอ เห็นชัดๆว่าฉันเป็นพี่ ฉันเห็นอันตราย ดังนั้นฉันเลยเตะนายออกมาจากมดลูกก่อน ฉันเป็นพี่นายจริงๆ นายมันคนไร้สำนึก
นายให้ฉันออกมางั้นเหรอ เห็นชัดๆว่านายอ้วนเกินไปที่จะออกมา ในมดลูกงั้นเหรอ พวกนายรู้ว่าเกิดอะไรในมดลูกงั้นเหรอ
ในช่วง10 ปีที่ผ่านมา เราสื่อสารกันได้ แต่ไม่สามารถคุยกับโลกภายนอกได้
จำได้ลางๆ
เกิดมาพร้อมกับสติปัญญาตามตำนาน มิหนำซ้ำ ยังเป็นแฝดอีก เป็นไปได้ไหมว่านายน้อยทั้งสอง
กรรมพันธุ์ทารก
อะไรคือกรรมพันธุ์ทารก มันกินได้ไหม
เจ้าโง่
แล้วนายรู้งั้นเหรอ
รวมๆแล้ว มันมีความรู้สึกที่สุดยอด
นายไม่รู้ นายก็โง่เหมือนกัน
คุณชูครับ ขอโทษทีนะ ไม่มีปัญหา นอกจากนี้ คุณหยาน หากเป็นไปได้ ผมอยากรับเด็กทั้งสองคนนี้ไว้เป็นศิษย์
เรื่องนี้
อาจารย์ ศิษย์ขอคารวะท่านอาจารย์ ฉันเป็นศิษย์เอก นายยอมเป็นศิษย์คนรองแต่โดยดี
ชายหนุ่มคนนี้มีความสามารถที่ทรงพลังเช่นนี้ ความสำเร็จของนายน้อยขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น นี่เป็นโอกาสครั้งใหญ่ที่พลาดไม่ได้
นับตั้งแต่นี้ไป นายสองคนจะเป็นลูกศิษย์ของฉัน ชูยี่ พักฟื้นสัก2-3 วันแล้วมาหาฉันที่เมืองจิวเจียง ในตอนที่พวกนายฟื้นตัวแล้ว ระหว่างนี้ ฉันจะสอนศิลปะการป้องกันตัวให้กับพวกนาย ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ